Bermuda เป็นดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักร ซึ่งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก โดยตั้งอยู่นอกชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกา ห่างจากรัฐนอร์ทแคโรไลนาไปทางตะวันออกประมาณ 580 ไมล์ และอยู่ห่างจากรัฐโนวาสโกเชียของประเทศแคนาดาไปทางใต้ราว 1,093 ไมล์ โดยค้นพบครั้งแรกเมื่อปี 1609 และเป็นที่รู้จักในฐานะเกาะมหัศจรรย์มานานก่อนที่ตำนานสามเหลี่ยม Bermuda นั้นจะได้รับความนิยม ซึ่งชาวเรือในยุคแรกๆที่เดินเรือผ่านหน้าน้ำแห่งนี้ ต่างตื่นตระหนกกับเสียงหมูป่ารวมถึงเสียงนกโคบาลบนชายฝั่ง จึงตั้งชื่อเกาะนี้ว่าเกาะปีศาจ โดยตำนานสามเหลี่ยม Bermuda นี้มีรากฐานมาจากคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ซึ่งโคลัมบัสและลูกเรือได้เดินทางไปที่เดนมาร์กและได้เดินเรือผ่านบริเวณแห่งนี้ และเขาได้บันทึกความผิดปกติที่เกิดขึ้นอย่างน่าสงสัย ซึ่งมีทั้งเข็มทิศที่ทำงานผิดพลาด การเกิดแสงประหลาดและเปลวไฟที่ตกลงไปในน้ำทะเล ในสมุดบันทึกของเขาได้กล่าวถึงการเดินทางผ่านพื้นที่ที่อันตรายของทะเล ที่ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อทะเลซากัสโซนั่นเอง และตำนานจากอดีตนั้น ก็ได้เล่าขานถึงเรือใบที่ติดอยู่กลางทะเลที่สงบนิ่งอย่างถาวรและล้อมรอบไปด้วยสาหร่ายทะเล พร้อมกับซากเรือลำอื่นๆที่ประสบชะตากรรมเดียวกัน นอกจากนี้ในช่วง 500 ปีที่ผ่านมา ผู้คนจำนวนมากหายตัวไปในสามเหลี่ยม Bermuda แห่งนี้ โดยไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือใดๆปรากฏให้เห็นเลย มีเรืออย่างน้อย 50 ลำ และเครื่องบินราว 20 ลำก็ได้หายไปในสามเหลี่ยม Bermuda แห่งนี้ โดยส่วนใหญ่นั้นจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีซากเครื่องยนต์ไม่มีศพลอยให้เห็นไม่มีอะไรเลย มันราวกับว่าเรือและเครื่องบินเหล่านั้นหายไปจากโลกโดยสิ้นเชิง และในอดีตมีเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดจำนวน 5 ลำ ที่ได้ออกเดินทางจากฟอร์ตลอเดอร์เดลในรัฐฟลอริดา โดยได้ปฏิบัติภารกิจฝึกซ้อมตามปกติ โดยจะใช้เวลาในการฝึกซ้อมราว 2 ชั่วโมง และเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปี 1945 ได้เริ่มภารกิจในเวลา 14:22 นาทีจากนั้นต่อมาในเวลา 16 นาฬิกาเครื่องบินได้ติดต่อสื่อสารทางวิทยุเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ขาดหายไป ไม่มีใครได้ยินข่าวคราวจากพวกเขาอีกเลย ตามรายงานอย่างเป็นทางการของกองทัพเรือ มีจำนวนทหาร 27 นายในเครื่องบินได้หายสาบสูญไปพร้อมกับเครื่องบิน 5 ลำนี้อย่างไร้ร่องรอย มันเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินเหล่านี้กันแน่ ไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนสำหรับการหายไปทั้งหมดเหล่านี้ แต่บางครั้งเราเองต้องเปิดใจรับความคิดที่ไม่ธรรมดาเพื่อค้นหาคำตอบที่ไม่ธรรมดา และนอกจากนี้บางครั้งเราต้องเปิดใจรับความจริงที่ว่าความลึกลับนั้นลึกซึ้งกว่าที่เราจะจินตนาการได้ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีการกล่าวหาว่าสามเหลี่ยม Bermuda นั้น เป็นผู้รับผิดชอบต่อการหายไปของเมือง Atlantis เมือง Atlantis ที่สาบสูญนั้นเป็นหนึ่งในปริศนาที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เดิมทีมีการกล่าวถึง Atlantis เมื่อกว่า 2,300 ปีก่อน โดยเพนโตนักปรัชญาชาวกรีกที่อาศัยอยู่ในช่วง 300 ปีก่อนคริสตศักราช เพนโตได้บรรยายว่า Atlantis เป็นอาณาจักรเกาะในอุดมคติที่เชื่อกันว่ามีอยู่ก่อนยุคของเขาราว 9,000 ปีก่อน และหายไปอย่างไม่สามารถอธิบายได้ ตามคำกล่าวของเพนโตนั้นเชื่อว่าการเกิดสึนามิหรือแผ่นดินไหวทำให้เมืองนี้จมลงสู่มหาสมุทร ในคำอธิบายของเขาเกี่ยวกับอาณาจักรใต้น้ำลึกลับแห่งนี้ได้กล่าวว่า Atlantis นั้นเป็นเกาะขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ใกล้กับหินยิบรอลตาร์ซึ่งมีรูปปั้นโพไซดอนอยู่ตรงนั้น มีกำแพงเป็นวงกลมและมีลำคลองและทางน้ำไว้สำหรับเดินเรือ และเกาะนี้มีขนาดใหญ่กว่าลิเบียและทวีปเอเชียรวมกันอีกด้วย นักเดินทางในสมัยนั้นสามารถข้ามจากเกาะนี้ไปยังเกาะอื่นๆ และจากเกาะต่างๆ ไปยังทั้งทวีปที่อยู่ตรงข้ามได้อย่างสะดวกสบาย ซึ่งเมืองนี้ครอบคลุมมหาสมุทรที่หลากหลาย อีกทั้งนักเขียนชาวเทอร์ทูลเลียนและคริสเตียนยุคแรกนั้น ต่างมีความคิดที่ตรงกับเพนโตที่เชื่อว่ามหานคร Atlantis เคยมีอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกจริง แต่มันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ Atlantis นั้นหายไป ตามตำนานเล่าว่า Atlantis เคยเป็นของเทพเจ้าโพไซดอน ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลของกรีก โดยได้พบรักและแต่งงานกับคลีโตหญิงสาวพื้นเมืองบนเกาะแห่งนี้ โดยเทพเจ้าโพไซดอนได้สร้างเมืองนี้ขึ้นมา และบนยอดเขากลางเมืองก็ได้สร้างพระราชวังสำหรับคลีโตอีกด้วย นอกจากนี้ Atlantis ก็แบ่งเกาะออกเป็น10ส่วน และมอบอำนาจให้บุตรทั้ง10คนของทั้งคู่ควบคุมคนละเขตแดน สำหรับเกาะนี้มีการสร้างลำธารน้ำร้อนและลำธารน้ำเย็น มีวัฒนธรรมที่งดงามพร้อมพระราชวังและวิหารอันโออา มีทั้งทองคำรวมทั้งเงินมหาศาลรวมถึงโลหะมีค่าอื่นๆ ที่มีอยู่มากมายเกินบรรยายได้ ตามตำนานเล่าว่าผู้คนของ Atlantis มีเทคโนโลยีและวิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์มากกว่าผู้คนในปัจจุบัน พวกเขาอ้างว่าได้ค้นพบกุญแจสู่พลังงานและพลังที่ไร้ขีดจำกัด โดยใช้คริสตัลเป็นตัวส่งพลัง กล่าวกันว่าชาว Atlantis ประสบความสำเร็จในด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก อย่างเช่นการประดิษฐ์ยานอวกาศ พร้อมด้วยอุปกรณ์ต่อต้านแรงโน้มถ่วงหลากหลายชนิด มีการครอบครองอาวุธที่คล้ายกับเลเซอร์ คอมพิวเตอร์ที่พูดโต้ตอบได้ และแม้แต่การสื่อสารในทางโทรจิต Atlantis มีช่วงเวลาแห่งความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองที่ไม่มีใครเทียบได้ จากนั้นสิ่งต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อเหล่าเทพเจ้าเริ่มผสมพันธุ์กับเหล่ามนุษย์ มันทำให้เหล่าบุตรที่เกิดมามีความต้องการมากกว่าที่มีอยู่ จากนั้นพวกเขาตัดสินใจรุกรานประเทศต่างๆ ที่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และเมื่อเทพเจ้าซูสรับรู้สิ่งที่ชาว Atlantis กระทำ ทำให้เขาโกรธเคืองต่อการกระทำของชาว Atlantis เป็นอย่างมาก เทพเจ้าซูสจึงทำให้เกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงรวมถึงคลื่นยักษ์สึนามิ และมุ่งตรงไปยังนคร Atlantis แห่งนี้ และในที่สุดก็ทำให้ Atlantis จมลงไปใต้ท้องทะเล พร้อมด้วยผู้คนจำนวนมากก็จมลงไปด้วย แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากตำนานที่กล่าวมานั้นผิดพลาด แท้จริงแล้วนคร Atlantis แห่งนี้อาจถูกกลืนหายไปโดยปริศนาที่เรียกว่าสามเหลี่ยม Bermuda นักวิชาการหลายคนเชื่อว่าอาณาจักรในอุดมคติแห่งนี้เคยปกคลุมทวีปทั้งทวีป ซึ่งอาจอยู่บริเวณนอกชายฝั่งบาฮามาสก่อนจะถูกกลืนหายไปในสามเหลี่ยม Bermuda และในระหว่างปี 1924 ถึงปี 1944 นักจิตวิเคราะห์ชาวอเมริกันชื่อว่าเอ็ดการ์ เคส เขาอ้างว่าสามารถสื่อสารและรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับมหานครที่สาบสูญได้ รวมถึงการกล่าวอ้างว่ามีร่องรอยของคริสตัลพลังงานที่เคยใช้ในการจ่ายพลังงานให้กับเมืองนี้มาก่อน โดยมันตั้งอยู่ที่หมู่เกาะบาฮามาส เขาบอกว่าพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเหล่านี้สามารถรบกวนระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเรือและเครื่องบินและทำให้พวกมันหายไป นอกจากนี้เขายังทำนายด้วยว่า อารยธรรม Atlantis ที่ล่มสลายนั้นอาจเป็นเพราะเทคโนโลยีของพวกเขาเอง นั่นก็คือผลึกลำแสงที่ทำหน้าที่เหมือนโรงไฟฟ้า ซึ่งมันได้ก่อให้เกิดความเสียหายจนทำให้แผ่นดินและอารยธรรมทั้งหมดของ Atlantis สูญสลายไปในพริบตา และแทบไม่เหลือหลักฐานยืนยันถึงการมีตัวตนอยู่จริง และชาว Atlantis ที่เหลือรอดได้เดินทางไปยังอียิปต์และอเมริกาใต้เพื่อสร้างอารยธรรมใหม่ของตัวเองอีกครั้ง และนอกจากนี้เขาก็ได้ทำนายว่าอารยธรรม Atlantis นั้นมีอยู่จริง โดยกล่าวว่าภายในปี 1968 ถึงปี 1969 มนุษยชาติจะได้พบกับบางส่วนของอารยธรรมที่เชื่อกันว่าล่มสลายไปเมื่อ 10,000 ปีก่อน และในที่สุดในปี 1968 เหล่านักสำรวจได้ค้นพบแนวหินของอารยธรรมลึกลับ โดยค้นพบบริเวณนอกชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงเหนือของหมู่เกาะบิมินี ซึ่งบริเวณนั้นน้ำลึกเพียง 4-6 เมตรเท่านั้น นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าแนวหินเหล่านี้มีอายุประมาณ 2,800 ปีถึง 3,500 ปี แต่สิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีประหลาดใจคือแนวหินที่พบนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มันถูกตัดเป็นก้อนอย่างจงใจ โดยเฉลี่ยขนาดของแนวหินเหล่านี้จะอยู่ที่ 1-2 เมตร และก้อนที่ใหญ่ที่สุดวัดได้ 3-4 เมตร ซึ่งมันวางเรียงเป็นแนวยาวกว่า 800 เมตร จนได้รับการขนานนามว่าถนนบิมิมี่ แต่ข้อสงสัยที่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ ก็คือใครกันที่มาสร้างถนนไว้ใต้มหาสมุทรเช่นนี้ หรือนี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของมหานคร Atlantis ที่สาบสูญ นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่ว่าทวีปแอนตาร์กติกาในปัจจุบันนี้เป็นตัวแทนของ Atlantis เวอร์ชั่นปรับปรุงใหม่ ซึ่งมาจากการวิจัยของชาวเฮปเบิร์น ตามคำกล่าวของเฮปเบิร์นนั้น ทวีปแอนตาร์กติกานี้ ครั้งหนึ่งเคยตั้งอยู่ทางเหนือที่ไกลกว่าปัจจุบันมาก ทั้งนี้เนื่องจากเปลือกโลกได้เคลื่อนตัวเมื่อประมาณ 12,000 ปีก่อน และอาจมีอารยธรรมโบราณที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ ซึ่งมีภูมิอากาศอบอุ่นกว่าปัจจุบันเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันจากเขตอบอุ่นเป็นน้ำแข็งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ Atlantis นั้นหายไป และเมืองอันงดงามแห่งนี้ก็ถูกกลบฝังอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งอันหนาทึบอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ที่น่าสนใจก็คือแนวคิดนี้เกิดขึ้นก่อนที่โลกวิทยาศาสตร์ จะมีความรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกอย่างสมบูรณ์ด้วยซ้ำ แต่นักโบราณคดีบางคนอ้างว่านักปราชญ์อย่างเพนโตนั้น ได้ประดิษฐ์เมือง Atlantis ขึ้นมาเพื่อแสดงภาพสังคมในอุดมคติของเขาเท่านั้นเอง และการหายไปของเมืองนี้ โดยการทำให้เมืองจมลงในมหาสมุทรอาจเป็นเรื่องราวเตือนใจเกี่ยวกับเหล่าทวยเทพ ที่ทวยเทพได้ลงโทษความเย่อหยิ่งของมนุษย์เท่านั้นเอง แม้ว่าปัจจุบันจะมีการพัฒนาด้านสมุทรศาสตร์และการถ่ายภาพพื้นมหาสมุทรแต่ก็ยังไม่มีร่องรอยของวัฒนธรรมที่ถูกฝังอยู่เลย และนอกจากนี้ไม่มีหลักฐานใดๆของ Atlantis ที่บันทึกไว้นอกเหนือจากการอภิปรายของเพนโต แต่ความเชื่อมโยงระหว่างเมืองที่สาบสูญกับสามเหลี่ยม Bermuda ก็ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้